การมีพื้นที่ให้ทุกคนทุกวัยเรียนรู้ได้ตลอดจะช่วยทำให้เราเอาตัวรอดในโลกยุคใหม่ได้ และการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเริ่มต้นจากการละทิ้งสิ่งที่คุณเรียนรู้มาก่อนอยู่แล้ว และคุณเชื่อในประโยคข้างต้นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้ ไปพิสูจน์กันในงาน Relearn Festival
ใครว่าการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้แค่ในห้องสี่เหลี่ยมทึบๆ สนามหญ้าโปร่งๆต่างหากที่สมองของเราจะโลดแล่นได้อย่างไม่จำกัด
ด้วยสองขานี้ถ้าเขาได้วิ่งเล่นอย่างเพียงพอ เขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน
วิธีการเล่นเนี่ยมันคือวิธีธรรมชาติที่สุดของมนุษย์ในการที่จะเรียนรู้โลกรอบตัวแล้วก็เรียนรู้จากร่างกายตัวเองรวมไปถึงการได้ฝึกฝนทักษะต่างๆไม่ว่ามันไม่ใช่แค่ทางกายเพราะเวลาเขาเล่นเห็นเขาเล่นเงินเหงื่อโซกแบบนี้ สุขภาพจิตเขาก็จะดีด้วย
ส่วนจินตนาการก็สร้างได้ด้วยสองมือ ผมได้เห็นเด็กเขาลองทำก็ดูเพลินดีนะครับ เหมือนโลกทั้งใบ เขาก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยมือของเขาเอง
หรือใครไม่ถนัดใช้มือมาลองใช้ปากดู ผมหมายถึงลองมาเดินกินดูนะครับ
แค่เราเติมท้องให้เต็มสมองเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วล่ะครับ และโต๊ะอาหารมื้อเย็นนี้อาจเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้นิสัยใจคอของคนที่เราได้กินข้าวด้วยกัน ลุกจากโต๊ะกินข้าวแล้วเปิดใจสำรวจความคิดของเราในชั่วพริบตาเดียว เราเผลอตัดสินผู้อื่นและตัวเราเองว่าอย่างไรบ้าง มาเรียนรู้ที่จะใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นกันครับ
แต่กว่าเด็กจะวิ่งเล่นได้อย่างปลอดภัย มีท้องที่อิ่ม มีพื้นที่ศิลปะ แล้วก็มีคนให้พูดคุยกัน มันไม่ใช่เรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งจะทำได้แค่คนเดียวครับ
เพราะกระบวนการเรียนรู้ไม่ได้อยู่แค่ที่พ่อแม่หรือครูคนเดียว แต่การเลี้ยงเด็กหนึ่งคนต้องใช้คนทั้งหมู่บ้าน
คำพูดว่าเลี้ยงเด็กหนึ่งคนใช้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันสะท้อนความเป็นจริงว่ามันเป็นเช่นนั้นแต่ว่าทุกวันนี้ ชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเนี่ยมันหายไป มันกลายเป็นต่างคนต่างอยู่ ระบบสวัสดิการของรัฐที่ส่งมาก็กระท่อนกระแท่นได้บ้างไม่ได้บ้างครบบ้างไม่ครบบ้างเพราะฉะนั้นการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นอย่างดีในสังคมไทยอะค่ะมันเลยเป็นเรื่องยากค่ะ
เพราะการศึกษาอาจไม่ใช่ปัจจัยที่ 5 ในการดำรงชีวิต และหลักสูตรที่ตายตัวอาจไม่ตอบโจทย์โลกที่เปลี่ยนแปลง
เราพบเลยว่าเด็กที่มีความสุขมากกว่าเพื่อน คือเด็กที่มีเวลาเล่นมากกว่าได้กินอาหารเช้าแล้วก็มีจำนวนชั่วโมงเรียนพิเศษน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจับเด็กไปอยู่ในห้องเรียนเน้นวิชาการแล้วมีเวลาอิสระที่เขาจะได้วิ่งเล่นอย่างตามใจชอบน้อยน้อยลงเนี่ยทำให้เด็กมีความทุกข์นะจำง่ายๆเลยนะคะในเรื่องการเลี้ยงดูเด็กวิ่งเล่น กินดี และก็นอนให้พอ ถ้าทำได้3อย่างเราจะได้เด็กที่แข็งแรงสมบูรณ์ทางร่างกายจิตใจ มีสุขภาวะ แล้วพร้อมที่จะต่อยอดศักยภาพได้ในอนาคตด้วย
และไม่ว่าคุณจะเชื่อผมหรือไม่นะครับ แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้ในงานนี้ คือถ้าพื้นที่ของชุมชนหรือเมืองของเรา สามารถปล่อยให้คนออกมาเรียนรู้ ได้ขยับร่างกาย ได้เจอกับคนใหม่ๆ เราจะไม่ได้สร้างการเรียนรู้แค่เด็กหนึ่งคน แต่ผู้ใหญ่และทุกคนก็สามารถเรียนรู้ร่วมกันไปได้